อ่าสวัสดีครับ นี่มาดูของฝากครับ จากโคราช <laughs> เยอะเลยป๋าสุรพันธ์แกมาฝากครับนี่ อ่าอย่ารีวิวเก็บไปดู <laughs> ใบมะกรูด ใส่รวมกันมาเลยไง แกแบ่งอันนี้สะเดา สะเดาอันนี้สะเดาดิบนะ สะเดาดิบใบมะกรูด ข้าวเหนียวแกจะให้มาทำไมก็ไม่รู้เนี่ยแกยัดใส่มาเมื่อกี้ เหมือนแกจะมาเมาหน่อยๆ <laughs> กระเทียม กระเทียม นี่อันนี้ทีเด็ดครับผม ทีเด็ดเลย มีหลายเด็ด เดี๋ยวดูมีหลายเด็ดแกมาให้ อันนี้จะเป็นผักหวานนะครับเนี่ย ผักหวานเดี๋ยวผมจะแกงส้ม โอ้นี่ เป็นไงครับ ขอบคุณมากเลยที่เขาเก็บมาจากบ้านนะ จากโคราชเลยเมืองย่าโมฝากให้กลับบ้านครับ ไปหาลูกมา นี่ผักหวาน อ่าอันนี้ที่เด็ดเหมือนกัน แกซื้อมาฝาก เส้นหมี่โคราช ปลารวงข้าวเก้าเก้า เดี๋ยวต้องคิดเมนูก่อนเส้นหมี่โคราช โอ้โหฝากเลย นี่ สะเดาดิบไม่พอ มีสะเดาลวกมาให้อีก เก็บแช่เย็นได้ สะเดาลวก ขอบคุณป๋ามากเลยนะ มาพูด นี่ทีเด็ดอีกแล้ว ไก่บ้าน ไก่บ้านครึ่งตัว แบ่งกันครับผม แบ่งกัน ดูแล้ว <laughs> ดูทรงแล้วต้องใส่จะต้องต้ม เหนียวแน่นอนต้องต้มดีกว่าเนาะ ต้มหรือนึ่งก็ได้ นึ่ง นึ่งจิ้มเอา ดูก่อนเดี๋ยวคิดก่อนทำเมนูอะไร นี่ครับ แล้วก็มีนี้ หอมกระเทียม โหขอบคุณมากเลย คือคนเป็นกุ๊กอะเนาะ ผมทำกับข้าวอะ ของพวกนี้มันเป็นจำเป็นมากไง ไม่ต้องไปซื้อเขาเนี่ย หอมกระเทียมแบบโคราชอะ เนี่ย แค่นี้ก็ขอบคุณป๋ามาก ขอบคุณป๋ามากนะครับ ขอบคุณมากจริงๆ สวัสดีครับ